มีปลาแห้งเต็มตู้เย็นเลยค่ะ คุณตาไปหาปลามา คุณยายก็เอามาตากแห้งเก็บไว้กินนานๆ แต่เวลาที่เขาจะเอามาทำกินแม่กบเห็นเขาจะชอบเอามาทอดเฉยๆนะคะ คุณยาย แต่คุณตาเขาฟันไม่มีแล้วไงคะเขาก็จะกินด้วยลำบากนิดนึง ส่วนใหญ่ก็จะเห็นคุณยายเอาไปทอดใส่บาตรบ้าง นานๆจะเห็นเขาเอามาทำแกงป่ากินกับขนมจีนบ้างค่ะ ส่วนตัวแม่กบไม่ค่อยชอบกินปลาแห้งค่ะ ก็จะไม่ไปยุ่งกับเขา ดังนั้นปลาแห้งก็จะเป็นเมนูท้ายๆที่แม่กบนึกถึงนะคะ แต่วันนี้นึกอยากจะเอามาตำน้ำพริกไว้กินนานๆค่ะ เพราะว่าคุณตาเขาเป็นคนชอบกินน้ำพริกนะคะ กับข้าวทุกมื้อจะต้องมีน้ำพริกให้เขา ทีนี้ละปลาแห้งน้ำพักน้ำแรงคุณตา เขาก็จะได้กินเกือบทุกมื้อแล้ว เครื่องก็เตรียมไม่เยอะค่ะ มีแค่พริกแห้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ หอมแดง กระเทียม เอาไปเจียวให้หอมก่อนนะคะ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีเกลือน้ำตาลชูรสน้ำมะขามเปียกอ้อนิดนึงค่ะ ทุกอย่างเนี่ยเอาไปปั่นนะคะ แล้วก็จะเอามาตำอีกรอบสำหรับแม่กบที่เอามาตำเนี่ยเพื่อให้เนื้อสัมผัสมันนุ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณตาจะได้กินง่ายหน่อย แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีปัญหาเรื่องฟันไม่ต้องตำเพิ่มก็ได้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เก็บไว้กินได้นานเลย